แรกคืน
สีแดงด้วยกัน
เก็บไว้20,000 กีบ
เอาไปเบิ่งเอาไปเบิ่งลูกเอาเป็นคนถงนะ ใช่ไหมหนุ่ม
เอาไปจ่ายค่าสแตมป์
แล้วไปซื้อตั๋วเอาเงินบาทซื้อก็ได้
อ๋อ
อ่ะลงข้างในเดี๋ยวพ่อขายตัวให้เดี๋ยวพ่อครับ
กลับมาแล้วเรามาแลกเงินคืนร้านเดิม
ย่านรถห่างเลย ขับไว้เลย
อืม เก็บไว้20 บาทนะ เก็บไว้ดู เก็บไว้ดูนะ
ค่ะ
เก็บไว้ฝากพอใจก็ได้
ไม่แก่เว้ย
ไหนไม่
นี่
เก็บไว้20,000เออใบ20,000ใบหนึ่ง
นี่ไง
เออ
แก่เว้ย ตาดำ
อืมเบียร์
ๆไทยอยู่ ไทยที่เห็นเป็น
เอาไหมลูกเบียร์นะ มันได้เบียร์ก็เอา
ดูน้องก่อนดู
แจกแล้วมาลูก
แลกเขาเหรอ เราแลกก่อนก็ได้เพราะเอาเงินไทยคืน
แลกเลยอยากแลกอะไร ฮะเอาไข่นะไข่เป็ดไข่ไก่ไข่ไก่
ร้อยให้เปลี่ยนสักขวด
ไข่ไก่ไข่ไก่
พี่ขวดหนึ่ง
เป็นไง
อืม เท่าไหร่
อ๋อ อันนี้2 ขวด 18,000 กีบ 18,000 กีบเป็นเงินไทยเท่าไหร่คะ แลกไปแล้ว 18,000 กีบ18,000เนาะ
แต่นึงอ่ะ
เอาแต่นึงลูกแต่นึง เอาแต่นึงจ้า เอาแต่หนึ่งจ้า
อันนี้จ่ายเป็นเงินไทยได้ไหมคะแลกไปแล้ว
บ่แม่นอันนี้ธรรมดาบ่เนี่ย อันนี้อันละ8,000บ่ลูก ตัวได้เป็ดนะ ตัวได้จอนนี่นะ
เอาคืนไปใส่ธนาคารไว้เหมือนเดิม
นี่วะลูก อ๋อ อันนี้เป็ดบ่ลูก
ครับ
เป็นเสด็จแล้วเมื่อละ
ขอบคุณมาก
ครับพี่ยังมีแรงครับ
ครับขอบคุณลูกขอบคุณขอบใจหลายลูก ลูกยากแล้วผมมีแรงขอบคุณมากลูก
หมดแรง
ค่ะ
เบิ่งอิ่มเลยยังไม่มีกี่ตัวเลย
เดี๋ยวหาขนมแบบ ของเรา ของเวียดเหรอ
ขึ้นนี่น้องใหม่นะร้านไหนไปแซ่บต้องเปลี่ยน
นี่ นี่อะไรอ่ะ นี่พะโล้
หม่าล่า
ใช่เหรอ
พริกหม่าล่า
นี่ของเราฮะ อยากได้แบบของบ้านๆบ้างแบบ นี่
เบียร์แบบโกด้วยอ่ะ
นี่ไง
เอาแม่ลูกเบียร์น่ะ
ไม่อย่าง
เบียร์โกอ่ะแบบฟอง
อยู่นี่ถือ
อันนี้ไหม
โอ้อร่อยด้วยนี่
ครับ
แซ่บด้วยอันนี้ครับ
จะไปฝากเขา ทันตะวัน
นี่ค่ะ
อันเท่าไหร่
ไม่รู้อ่ะ ขายเป็นพวงเหรอหรือว่าฝา
ไม่รู้อ่ะมันถามว่าพวงเท่าไหร่
อันนี้ ขายเป็นพวงหรือว่าขายแยกคะ
อัน หมดพวงนี่เท่าไหร่ครับนี่
35 35
35 บาท เอาไหมเอาไปเนาะ
60 บาท
อืม
เท่าไหร่นะคะ
60 บาท ได้หลายอันเนาะ60 บาท110 บาท <laughs> รักษาทุกโรค
เอาเหรียญเอาเหรียญ10นี่ก็ได้ค่ะไม่ซื้อ
มีอยู่มีบ่
มี มีจ่ายเป็น
อืม
เออ
ไป เลิกเรียนแล้ว นี่ใคร เงียบในเมืองนะบรรยากาศ มีที่ทิ้งฮะ ถังขยะ
นี่อะไรกัน ไอ้ก็ไรแล้วเนาะแม่เนาะ
เอาใส่ในถุง
ไอ้ยังหวาน
พี่ลองซื้อแบบโกไปชิมไหมเบียร์โกอ่ะมันอาจจะอร่อยกว่าธรรมดาเปล่า
เอามา
ลองไหม
ไม่เกิน6 ป๋องนะเพราะเผื่อตังค์ไม่ได้ตังค์หมดแล้ว กลับแล้ว